ไม่กัด ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ไม่กัดครับกระเพื่อมน้ำอยู่ ไปครับ5ไม้กี่ไม้ก็วางไป แดดมันร้อน อ๋อมันตามมา นั่น ตัวเล็กกว่า <laughs> เว้ย โอ้โดน แล้วครับ โดนแล้วครับ ติด ดูเว้น โดน เต็มครับ กับ พี่แว้น แดดร้อนๆครับ เป็นช่องก็เลยซัดส่ายแก้คันลงไปนะครับ เห็นมันก็เพื่อมน้ำอยู่ก็มีตัวมันก็ ลากตื้อๆหน่อยมีตัวก็โดนกัดได้ครับนี่ครับส่ายแก้คันสีเขียวกับชะโดแว้นครับนี่ครับ เต็มๆครับอย่างนี้ไม่รอดครับติดอย่างนี้ <laughs> ทะลุจมูกครับยังไงก็ไม่รอดนี่ครับ ชะโดแว้นนะครับ โอเคครับเหลือตัวนี้ผมก็จะปล่อยมันไปมันเล็กไป โอเคครับเหลือปล่อยมันสักครู่ครับ ไป โอเคโตแล้วเจอกันใหม่ โอเคครับเมื่อกี้นี่ครับใช้ส่ายแก้คันสีเขียวนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ส่ายแก้คันสีเขียวนะครับนี่ครับ โอเคเลยนะครับลากตามช่องๆครับ มีปลาก็โดนแน่นอนครับส่ายแก้คันสีเขียวครับสุดยอดครับ